สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับ ผมจะใช้ ให้ พี แอล ซี สอง ตัวนะครับ พี แอล ซี ตัวนี้กับ พี แอล ซี ตัวนี้นะครับ คุยกันนะครับผ่าน MQTT protocol นะครับ ซึ่ง แบบนี้มันจะสามารถคุยกี่กิโลเมตรก็ได้นะครับ ขอให้ให้มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่าเราใช้เราเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเราเตอร์ธรรมดานะครับ เป็นของ ที พี-Link นะครับ ก็ใส่ซิมเทพให้มันนะครับ หรือซิมอะไรก็ได้นะครับที่มีเน็ตนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะใส่ซิมให้มันนะครับ แล้วก็ให้ พี แอล ซี ตัวนี้เราจำลองเป็น process ของงานประปาภูมิภาคนะครับ ก็คือสูบน้ำจากแหล่งน้ำดิบนะครับ จากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ สูบขึ้นไปมาหาถังสูงนะครับ ถังสูงอาจจะอยู่ไกลกันไปประมาณสัก ห้าสิบกิโลหรือ ยี่สิบ กิโลนะครับ ตัวนี้ก็คืออันนี้อยู่แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ก็คือจะมีจอ touch screen CIMON นะครับซึ่งสามารถเอาข้อมูลจาก พี แอล ซี ตัวนี้นะครับ ขึ้นคลาวด์นะครับ ขึ้นไปที่โบรกเกอร์นะครับ โบรกเกอร์ก็เป็นคลาวด์อาจจะเป็น อันนี้เราใช้เป็น HiveMQ นะครับ ขึ้นมาที่โบรกเกอร์นะครับ เสร็จแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะรับนะครับ รับข้อมูลจากโบรกเกอร์นะครับ ลงมานะ ก็จะมาสั่งให้ ปั๊มน้ำที่อยู่ โรงสูบน้ำแรงสูงนะครับ หยุดทำงานหรือหยุดทำงานตาม ที่แรงต่ำสูบขึ้นมานะครับเราจะจำลองนะครับ เราจะสั่งผ่านมือถือได้นะครับ นี่ก็คือจะเป็นมือถือนะครับ สั่งผ่านได้ ผมจะสั่ง auto ผ่านมือถือนะครับ พอเราสั่งผ่านมือถือนะครับ ก็คือปั๊มสูบน้ำนะครับ จะสูบน้ำจากแหล่งน้ำดิบธรรมชาตินะครับ ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาคือผ่านก็คือโยนโยนข้อมูลขึ้นมานะครับ มาที่ผ่าน MQTT ขึ้นมาที่โรงสูบน้ำแรงสูงนะครับ ก็คือน้ำขึ้นที่ระดับถังน้ำถังน้ำใสนะครับ ถังน้ำใสตัวนี้ก็จะดูที่ฝั่งฝั่งแรงต่ำได้นะครับ ฝั่งนี้ได้ ก็คือโยนผ่าน MQTT มาฝั่งนี้นะครับ ก็คือ หลักการก็คืออพอน้ำเต็มนะครับ น้ำเต็มถังน้ำใสนะครับ ตัวนี้น้ำเต็มนะครับ ถ้าน้ำเต็มเนี่ย มันก็จะหยุดนะครับ ฝั่งแรงต่ำก็จะหยุดนะครับ พอน้ำ ถ้าน้ำน้ำหมดนะครับ น้ำถังน้ำใสหมด อันนี้ก็จะสูบขึ้นไปนะครับ โดยการโยนข้อมูลขึ้นคลาวด์นะครับ แล้วตัวตัวนี้ก็จะรับนะครับ ข้อมูลค่อนข้างจะเร็วนะครับ เพราะว่าระดับน้ำเนี่ย ระดับน้ำใสนี่ก็คืออ่านค่าจาก MQTT ค่อนข้างจะเร็วนะครับ ดูที่นี่นะครับ ค่อนข้างจะเร็วนะครับตัวนี้ อ่านะครับ ดูขึ้นไปนะครับอ่าน้ำเต็มนะครับอ่าในฝั่งนี้จะหยุดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะโยนข้อมูลมาบอกฝั่งนี้นะครับ ผ่าน อ่าขึ้นคลาวด์นะครับ มาฝั่งนี้ก็สั่งให้ที่นี่หยุดนะครับ อ่าพอพอน้ำลดดูสังเกตนะครับ น้ำลดต่ำกว่า ยี่สิบนะตั้งไว้ที่ ยี่สิบ อ่าฝั่งพอน้ำลดก็ตัวนี้ก็สูบขึ้นไปนะครับ พอสูบขึ้นไปสังเกตว่าระดับน้ำเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างจะเร็วนะครับ ก็คืออ่านจากที่นี่มานะครับ ค่อนข้างจะเท่ากันเลยนะครับ ค่อนข้างจะเร็วผ่าน MQTT protocol นะครับ MQTT protocol เป็น M อ่าเป็น protocol ที่เป็น M to M นะครับ Machine to Machine นะครับ ค่อนข้างจะเร็วนะครับ เราใช้โบรกเกอร์ของ HiveMQ นะครับ อันนี้ มันก็จะเหมาะสำหรับใครต้องการที่จะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ สำหรับการส่งข้อมูลหากันนะครับ ระหว่าง พี แอล ซี สอง ตัวหรือหลายตัวนะครับ ผ่าน MQTT protocol นะครับ ซึ่งระยะทางไกลกันนะครับ อันนี้ไม่จำกัดระยะทางที่ไหนก็ได้นะครับ ในโลกนี้ขอให้มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถคุยกันได้นะครับ ผ่าน MQTT protocol นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ